ปู่สวัสดีครับ
ครับกราบสวัสดีพี่น้องป้องไป ทางช่องปู่นาคมหาลาภสาวแหล่นำโชคเกษมชัยใจเกินร้อย
ครับผม
เมื่อนี้ตามที่ผู้ได้ตกลงละกับมันหมายไว้ใส่สุดเฮ็ดงานนี้เลยพี่น้องเฮ็ดงานได้เศร้าผู้นี้ผู้นี้กำลังไปวัดตาดินตาดอนระดับลงระดับน้ำครับอาจารย์เอสีเฮ็ดเฮือนอยู่พี่น้องเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็พอดีลูกเต้าหลานมากอะว่าบ่ได้ตามแนวทาง นะมือให้ว่าสำคงสุดท้ายของปู่นาคไว้บ่มีอีกแล้วมีก็สิแม่นอยู่พุ่นกับพี่น้องถ้าฟังเบิ่ง
ครับ
อยู่ สำนักสงฆ์ท่าขุนน้อยตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร พี่น้องทางยโสธรก็ไปเบิ่งไปหาไปปู่นาคไปพุ่นในเด้อเพราะว่าเคยไปเอาหมหันได้อยู่แต่ว่าให้ถือว่าตัวนั้นเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่าไปยังที่ปู่นาคสิมีเวลาสรุปเพราะว่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยมีแต่งานกับงานบัดนี้พี่น้อง ถ้าเดินทางไปวันที่15บ่
ครับ
วันที่16ก็สิเดินทางมากลับก็สิบ่มีเวลาเอาตัวเลขขึ้นกระดาษให้พี่น้องเพราะว่าเบิดแล้วเลขปู่นาค เหลือตัวสุดท้ายพี่น้องแต่ค่อยเบิ่งการไล่สดอยู่ทั้ง สำนักสงฆ์ท่าขุนน้อยตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะพี่น้องเด้อ
จะไปวันที่ใดก่อนปู
วันที่ 15ตั้งแต่ตี
15นะครับ
4ตี 5ไปละ เพราะไปยังส่วนที่ไปฮอดแล้วก็อยากไปพักผ่อน
ครับ
อยากให้ใจซ่าๆใจเย็น จังไปตาเซตาจันกะฮ้อนที่จริงแล้วเพิ่นก็อยากให้แต่08รถท้ายรถเงื้องเพ้อเอออกกันบ่
ครับ
นั่นแหละจนท้ายรถปู่นาคเสียที่พี่น้อง อาจจะได้เอาค้อนตีเขาว่ามันลืดออกมันรูปลงน่ะ
ครับผม
แต่ว่าวาสนาเขาจะบ่ได้เป็นวันซาดอกถือว่าวาสนาเขาบ่มีเนาะ
ครับผม
เบิดแต่เพิ่นให้เฮางวดเดียวงวดเดียวเท่านั้นบัดนี้ใส่เบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ เอาอันนี้ตัวเลขขึ้นกระดาน
คือขึ้นกระดานไว้แล้ว
ขึ้นกระดานไว้แล้วพี่น้องขึ้นกระดานไว้แล้ว เพียงแต่แค่ว่าสิบอกพี่น้องว่า ตัวเลขที่ผู้นาบอกว่าสิบอกเมื่อวานเนี่ยที่ซื้อลอตเตอรี่เยอะมากที่สุด
โอ
คือ้สองตัวนี้
คือบ่ฮอดหูเลยว่าสองตัวนี้มาใส่เฮ้ยขึ้นไว้แล้วครับพี่น้องเบิ่งครับ
ขึ้นไว้แล้วแต่ว่าท่านได้บอก ว่าพี่น้องป้องไปมาจะใส่ถ้าว่าสมมติได้คู่พักรักจำเยอะ
ครับ
ซื้อ
20ครับที่ 0ครับผม
40 ซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละ30ใบพี่น้อง ปู่นาคซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละ30 ใบ
โอ้ ครับผม
อันนี้ให้พี่น้องเบิ้ง พันว่าขึ้นกระดานไว้พอดี ปูพอคือบ่บอกอีกปัจจุบันนี่แม่นบ่ล่ะ
อันนี้เพิ่งขึ้นกระดานมาใหม่ๆนะครับ
จ้าปู
เพิ่งขึ้นกระดานเมื่อนี้ล่ะบ่ผู้ใดบ่มีผู้ใดหูจักซ้ำ
ปูเนาะ ครับผม
บ่มีผู้ใดหูจักซ้ำอันนี้พยายาม861พยายามมาสิรายงานไปกับรายงานบ่ได้
ลอตเตอรี่30ใบป่ะครับปู
อย่างละ30 ใบ
อย่างละ 30ใบนะครับชุดใหญ่ประมาณกี่ล้านครับนี่
พี่น้อง บ่รู้จักคือกันอ่ะ
โอ้สาธุบัดนี้พี่น้องเลย
พ่อไปยังที่ บัดนี้สิเว้าที่มาที่ไปอันนี้คือสิหูจักกันเบิดแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้หูจักกันเบิดแล้ว วงกลมไว้มังกล้องนี่กะ ถ้าที่เข้าใจแล้วเนาะ
จ้า
แต่ว่าส่วนมากตัวที่ปูวงกลมไว้มันบ่มักออก
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันคือจังมั่นใจคักแน่แต่ละ
มันใจ28ดีบ่ครับปู่
มั่นใจ28หลายที่จริงแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเลขพวกนี้นี่แต่ว่าหัวใจคือจะปล่อยตัวนี้ตัวเดียวความคิดเนาะ
ครับ
ปล่อยตัวนี้ล่างปล่อยตัวนี้บน ก็คือจบไปแล้วแต่ว่าบัดนี้นายเฮาบ่เคยฝันเห็นนายกรัฐมนตรีเทื่อก็ต้องใส่แล้วไว้ในจักหน่อยนายกรัฐมนตรีคนที่29เนาะ
จ้าปู
ครับ
พร้อมกับเขากับ28ไว้บอกว่า ลูกชายเป็นทหารยังไม่ใช่ครับผม ตอนนี้ได้รถจ่าแล้วงั้นเดี๋ยวอายุ28ปี จะให้เขาได้นายร้อยให้ไปรอที่28
รอที่28
รอที่28
ครับ
เอากันคิดใส่แต่แนวเดียวตัวเนาะ
จ้าปู
คิดใส่แต่แนวเดียวตัว
คือ 28นี่เป็นรอไปหาแล้ว
ไปรอไปหาตัวเนาะ
ครับ
ไปรอที่28กันว่าเซ็ตคุณละพอดีว่า
ครับ
ออกมาพอดีก็มาถามอาจารย์ไปยังว่านายกรัฐมนตรีคนที่29เอ้ามันก็เข้ากันพอดีมันไม่ได้ไกลกันเนาะ
ครับ
28 29เนี่ยเท่านี้นึงเนี่ย
คือ 28 29ครับผม
บัดนี้2040มาใส่สีว่าความในฟัง
ครับ
ที่เก่งเราบ่อยากบอกหรอกคันบ่บอกก็สิว่าเลขออกมา
ค่อยบอก
ปฏิว่าปู่นาคอุบอิบเอาคือ86กันเห็นบ่น่ะอุบอิบเอา
ครับ
น้อยใจเจ้าของว่าเลขว่าเขาอุตส่าห์ไปเอาฮอด น้ำตาเสตาจัน คือไปแต่เสตาจันเฮามีเวลาได้นั่งโดน ทั้งคนกันหลาย
แป๊บเดียวครับปู่
พลุกพล่านปู่นาคนิสัยเป็นคนถ้านั่งอะไรมักนั่งแบบสงบสงบหรือเงียบๆไปแต่ว่าบัดนี้คนมันพลุกพล่านเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกวาสนาเอาเอง
ครับ
จ้าค่ะปู
เพิ่นก็พยายามให้เฮาล่ะบางเอิญว่ามื้อนั้นเฮาก็ไปนั่งลงปั๊บก็รถก็สิตำกันเนาะพ้องจำได้ว่าเกษมชัยมื้อนั้น
จำได้ครับปู่
นั่นล่ะโอ้ยแหกกับบ่หมานแต่ว่ารถกูมันคือเพ่แล้วเนาะนะเฮาก็บ่ได้ว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ผู้วาสนาไผวาสนามันแสดงว่าเพิ่นให้ปู่นาคเท่านั้น บัดนี้สิมาเว้าเรื่องความในเรื่อง2040ไปจมน้อยใจพ่อเอ้ยเลขมันบ่เข้าเด้เนี่ย เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้ผู้ลางคนก็ว่าปู่เสียแล้วบ่ ปู่อายตนะไปไสคือบ่เห็นลงประทับร่างปู่นาคจักเทื่อ
ครับ
กูมานนำโชคเด้เอามาตั้งไว้คือบ่เห็นขอนเพิ่นจักเทื่อ คือบ่ให้โชคเขาเจ้านี้เอามาตั้งไว้ให้หยังผู้ลางคนก็เม่นมาแต่ว่าปู่นาคบ่ปากเก็บความน้อยใจไว้
จ้า
ครับ
ก็หลังวันที่5นั่นล่ะปู่นาคก็เลยไปหานั่นน่ะ ก็เลยไปบอกให้พ่อฟัง พ่ออยู่นำลูกบ่ได้นี่ก็เลยวางสิเนาะความรู้สึกน้อยใจเจ้าของกับน้องกุมารนำโชคเนี่ยไปซิมใส่หูล่ะรถ คันนี้อีหลีมาแล้วนี่ไปบอกเลขไอ้เนาะก็เลยวางสิเนาะ
ครับ
ให้ไปบอกเลขนี่นะสิได้ซื้อขนมข้าวต้มมากินว่าซั่นว่าน่ะ เอาเงินแบงค์20มาให้
ฝัน
เอาเงินแบงค์20มาให้
ครับ
ศูนย์มื้อนั้นน่ะศูนย์แค่กันแล้วเงินแบงค์20มาให้ ส่วน40นี่ฝันศูนย์ให้แม่คู่เบิดขึ้นแต่ว่าเรื่องอีหยัง
จ้า
ครับ
มาจังซี่มันก็ต้อง20นี่คือน้องกุมารเอามาให้แล้ว
20 บาทนี่เงิน
20 บาท
ครับ
ให้พ่อ20 บาทแล้วเอาไป20 บาท ก็ได้เอา20 บาท40เนี่ยว่าเจ้าของฝันขึ้นเดียวกันต่อเนื่องฝันว่าศูนย์ให้แม่ครู่
ครับ
ก็แล้วมันก็เป็น4004ตัวแต่ว่ามันบ่มัก04ทำนามันมัก0อยู่ท้ายบัดเนี่ย ก็เลยใส่2อันนี้20เด้ออันนี้ก็สิ0น้ำท้ายเห็นบ่
ครับ
ก็เลยใส่40น้ำท้ายเนี่ยพี่น้องเด้อนี่คือที่มาที่ไปของเลข2040พี่น้องถึงเรื่องซื้อหนักแท้ ที่ซุมนี้บ่กล้าซื้อนี่ เพราะไปหยังคันซื้อระยะมันบ่ออก
ครับ
อันซุมนี้ที่กล้าซื้อนี่ เพราะไปหยังบ่ได้หวังว่าสิเป็นเลขท้าย2ตัวแล้วเลขมันต้อง ว่าให้มันเป็นเลข หน้า3ตัวเลขท้าย2เลขท้าย3ตัวบ่
ครับผม
เลขท้าย3ตัวสร้างความคืนไปเด้อพี่น้องเด้อที่ซื้อไว้เนี่ยเพราะว่าน้องกุมารนำโชคเอาเงินมาให้20 บาทศูนย์ให้แม่ครู่ เจ้าแม่ครู่เฮ็ดอีหยังนี่แหละมันก็เลยศูนย์ให้ศูนย์ให้หลายบ่แม่นศูนย์ธรรมดาที่เอาไม้ทางแอวแล้วพร้อมผู้นี้
ครับ
แล้วเลยเก็บแอวอยู่
โอ้โห ฝันนะครับ
ฝันแต่ว่าเราเป็น
แต่ว่าความจริงแม่ครู่นี่เก็บแอล
เก็บไปหน้าผากผากคนน้องบ่เห็นบ่ได้ได้กินยาบ่ชอบบ้านไหมครับหมอเห็นบ่น่ะอันเลยบ่อยากว่าหลายเอาไม้ทางเรา
ครับ
จ้า
ไม้ตีใส่บักแอวเราเราเลยเก็บแอวมาเลยพี่น้อง ก็เลยบ่จักความว่าก็เลย <laughs> ว่าโอ้ขนาดความฝันกูเฮ็ดนี่เรายังเก็บปานนี้นะความฝันเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยบ่จักความสิเว้าแต่ว่า พ่อก็เลยบ่เว้าหยังหลายดอกว่า มันสิเป็นตัวใดแต่ว่าเฮามักเนาะ มัก20กับ40ซื้อลอตเตอรี่ทิมไว้ตัวทั้งหน้าบ่ได้เลือกว่ามันสิออกตัวใด
ครับ
เอาตามบุญตามกรรมเพราะว่าอยากได้เลขท้าย3ตัวเพราะว่า30ใบเนี่ย
จ้าปู่
อย่างละ30ใบ มันก็มีใบละ5ชุดเนาะ
จ้า
5ชุดก็6ชุด6ใบเนี่ยมันตัวที่3เนี่ยมันสิบ่เข้าอยู่บ่
คือ30ใบนี่มี20กับ40
20กับ40
ครับ
อย่างละ30ใบ
อย่างละ30ใบ
เออบ่เคยซื้อลอตเตอรี่หนักปานนี้เด้
ครับผม
ต้องสุดเที่ยวก็บ่เกิน20ใบ30ใบแต่ว่าคนนี้มัน60 70ใบ
ผู้นี่ไปจมให้ดอกกุมารฟัง
เออน้องก็น้องฟัง มีบ่ได้แต่ผัดมาอยู่ตั้งงานทำมาเนี่ยบ่เคยบอกเลขบอกเบอร์ไปบอกแต่ผู้อื่นมันก็บ่หาพอว่าเคยแล่นกลับไปหาพอสองเที่ยว
ครับ
แล่นไประยะแล้วออกมาหยังมันก็เลยไปซิมใส่หูให้มันก็เลยถือเงินเบียง20 บาทมาให้ ก็เลย20 บาทแต่มันแล้วมาศูนย์ให้แม่คู่อีกคนก็เลยตีทบใส่กันเลย
20กับ40ครับ
แล้วแม่คู่เนี่ยเอาไม้ค้อนบางไงที่ทางแอวแล้วนะ ว่ากับลูกสาวพาไปหยังนี่แหละพาแม่ไปหยังนี่แหละผู้พ่อเลยใจให้ก็เลยเอาไม้ทางแอวแล้วเลยเก็บแอวมาดีพี่น้อง <laughs> วันนี้พาไปหาหมอแต่เช้าไอ้หมอเอายา
นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งไว้นะครับเด้อ คือชอบมักก็คือจักมักว่ามักอย่างละ30ใบนะครับ
แต่ว่า
ตาอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยครับผู้บัดเนี่ยเอา
เอ๊ะนี่บ่
อันนี่แหละครับ28
28กันนี่เด้ก็ยังว่าไปรอที่28
ไปรอที่28
กับนายกรัฐมนตรีคนที่29เนี่ย
ครับ
นายกรัฐมนตรีบอกเขาเนาะนี่เนาะ ผู้ได้จำความฝันปู่นาคที่ได้ส่งจากว่าเมื่อนั้นปู่นาคไปประชุม มันแบบสมจะไปสืบรับเสื้อนี่ยังน้ำเขาเนี่ยอะไรอยู่นั่นน่ะขวามือที่แม่นคนดังบ้านกกอกเอาปู่นาคไปถ่ายรูป หูจักความเคยกันแล้วทั้งด้านซ้ายมือเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็เลยว่ามานี่หน่อยสิปู่นาคใช่ไหมเอาคือหูจักซื้อกูเนาะตะกี้คือบ่จักเลยเพราะปู่เคยไปเจอท่านครั้งหนึ่ง
ครับ
สมัยเขาตั้ง พรรคคนน่ะเนาะเป็นวันเกิดของหัวหน้าพรรคเพิ่น
จ้ะ
ปู่นาคมีโอกาสได้ไปนั่งอยู่ในหันเมื่อนั้นปู่นาคไปรับโล่เด้รับโล่แต่บังเอิญว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นสสอยู่ในหันหลัก
ครับ
หาเจ้ามาบนปู่นาคไปปู่นาคก็เลยไปนั่งเด่นให้จะเพิ่นกับเบิ้งอยู่เพิ่นก็ถามอยู่ว่าท่านมาอะไร เพราะเขาเป็นภาพเนาะ
ครับ ครับผม
ว่าเป็นจะได้เนาะ
โอ้แบ็กกราวแบ็กกราว <laughs> ฟังหมดแล้ว
เสียงแบ็กกล่าวพี่น้อง สงสัยสิถือค้อนแม่คู่บ่โอ้ถือค้อนตัดสิน สงสัยสิเป็นลักจอบกินไก่เขา
เออ
นั่นฮอดไซแล้วล่ะ
ก่อนรัฐมนตรีครับ
โอ้
ท่านมาอะไร
เคยไปเล่นนะข้าเจ้าเนาะไปนั่งอยู่บ้านข้าเจ้า
ครับผม
ปู่นาคมีโอกาส ลูกศิษย์ลูกหาผ้าไปนั่นแหละก็เลยเห็นเพิ่นทะลึงเด้อเห็นตัวเป็นๆบัดนี้ผมมาเห็นในความฝันเพิ่นเลยว่าปู่นาคมานี่หน่อยเพิ่นว่าเนาะมีลูกชายรับราชการมีราคาหน่อยหาก็ได้จ้าก็เลยว่าจังซี่เนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอายุ28จะให้มันได้นายร้อยเพิ่นว่าเนาะอะไรให้ไปรอที่ 28มึงเสร็จกูละ
จ้ะ
<laughs> ออกมามึงเสร็จกูละคือจะได้ใจน้องกูจะได้ไปฝากพี่ฝากน้องก็เลยมุงกว้างไว้นี่พี่น้อง28นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคนที่ 29ก็เลยใส่29ไว้นะพี่น้องนะ
ครับ 2829
28 29
861ก็คือ
เลขพระธุดงค์
พระธุดงค์นะครับ
บ่มันพระลึกลับดิ
ครับ
พระลึกแต่ไม่รับต่างหากนั่นปู่นาคยกไปเป็นของเพิ่นมันของปู่นาคปู่นาคก็ลงคลิปไปแล้วพี่น้องไปหาเบิ่งเอา
ครับ
พระลึกแต่ไม่อันนี้861นี่พระธุดงค์อีหลีพี่น้องคือธุดงค์สัญจรมาแล้วก็สัญจรไป คันเลขออก861อีหลีหรือ61อีหลีนี่ ปู่นาคสิเปิดเผยฟังว่าปู่นาคได้มาแต่ไส
ครับ
เพิ่นมาให้ปู่นาคปล่อย เอาไปสร้างล้านถ้ำเอาไปสร้างบารมีไปยังกะไข่คักแน่แต่ไปหาตาเศษให้ฉัน <laughs> ได้มาฝากเลยนี่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
เฮ้ยฮอดมือออกอีหลีนี่แม่นมาเนี่ยออกตัวนี้ข้างบนเนี่ยออกตัวนี้ข้างล่างกับพ่อ
แต่ว่าที่ มักที่ชอบครับบางขวามือนี่ครับล่าสุดอันนี้คือน้องกุมารนำโชคเอาเงินแบ่งเศร้าแบ่ง20มาให้
นี่สิบ่ให้
20 บาท
อันนี้บ่ได้ขึ้นจังหลายนี่พี่น้องแต่ว่าซื้อเบิดหลายอยู่
ครับ
ซื้อ <laughs> ลอตเตอรี่ไว้หลายอยู่30ใบเพราะไปหาเอาเองนำ ไปหาเอาเองพร้อมแล้วก็สั่งลูกสาวมาให้นำ
ครับ
ก็เรียกไว้ให้ ไว้ซ้ำนี่เพราะว่าปู่นาค บ่มีอีกแล้วเลขที่สิไป <coughs> ขออยู่น้ำแม่ตะเคียนวันที่15นี้ ก็สิลงกระดานให้พี่น้องเบิ่งอยู่ บ่มันลงกระดานดอกให้เห็นอยู่พุ่นรถ
ครับ
พอปู่นาคมีโอกาสได้ลงกระดานเดี๋ยวพี่น้องฟังกันชัดเด้อปู่นาคไม่มีโอกาสจะมาสรุปเลขอีกจะลงกระดานอีก
คือเห็นอยู่ตุไอ้ยโสธรเลยบ่ครับปู่
เห็นว่าสุนทรพอเป็นอย่างที่เฮายากเด้
ครับ ครับ
วันที่15เราทำพิธีเสร็จแล้วปุ๊บวันที่15ตอนคืนเราจะทำพิธีอีก
สองคาบบ่ครับปู่
สองคาบ
สองคาบนะครับ
ยามมื้อสวยประมาณบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงเนี่ยหรือบ่ายสองแต่ว่าปู่นาคส่วนมากจะทำเที่ยงตรงกับบ่าย3 โมงบ่าย4 โมง
ครับ
เฮ็ดขอเลขขอโชคขอลาภหน่อยเฮ็ดเสร็จไปแล้วปุ๊บยามมื้อแลงนี่บัดนี้2 ทุ่มสิได้ไปทำพิธีบวงสรวงให้แม่เจี๊ยบอีก
ครับ
อาจจะไปเป็นผู้ร่วมพิธีก็ได้เพราะสิเบิ่งก่อนว่าแล้วแต่สถานการณ์เพราะบางครั้งเราไม่อยากจะไปละลาบละล้วงงานของเขา
ครับ
แต่ว่าที่เนี่ยเพิ่นก็อยากให้เขาเป็นเกียรติเพราะว่าปู่เคยไปทำพิธีท่านครั้งหนึ่งแล้ว
แต่ก็ต้องเตรียมไว้
แต่ก็ต้องเตรียมไว้ไปนำมาหาว่าเอาพ่อเฮ็ดทำให้หน่อยเด้อปู่เอ้ยทำให้แน่เนี่ยปู่นาคก็จะเฮ็ดเพราะเป็นอย่างที่ปู่นาคไม่อยากจะเสนอไปเพราะว่าบางครั้งผู้เป็นเจ้าภาพงานเพิ่นก็อยากเฮ็ดของเพิ่นเอง
ครับ
แม่นบ่เฮาก็มีหน้าที่คือไปจุดเทียนธูปอธิษฐานขอให้งานท่านสำเร็จขอให้ท่านบารมีพ่อคูณเนี่ยเฮาก็ว่าไปเพราะว่าปู่นาคเคยช่วยเหลือเราก็จนหุ่งเฮืองเหลืองๆขึ้นมาเลยไม่เกียบเนาะ
ครับผม
จนวัด สำนักสงฆ์ท่ากุน้อยเนี่ยปู่ไปที่แรกบ่มีหยังเนี่ยปู่นาคไปบวงสรวงให้จนมีเท่าซุมื้อนี้แต่ป่านนี้ก็ยังขาดเพราะน้ำท่วมดูๆวัดนั่นน่ะ น้ำท่วมไม่ต้องไปละ <laughs> เดี๋ยวพาไปเห็นสิไปเห็นดอกมันอยู่แต่ฝั่งมูลเนาะน้ำท่วม
ครับครับ ติดน้ำมูลผู้ดีบ่ครับปู่
ว่ามันน้ำมูลล่ะคันจำบ่ผิดน่ะอยู่หั่นน่ะจะใส่มูลเนาะว่ามันน้ำมูลนั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อให้ไปจบพบไปพ้อส่วนเลขปู่นาคณขณะนี้เวลานี้
ครับผม
ถามใจปู่นาคว่า ตัวเดียว
28ครับ
28ส่วนซุมื้อนี้นี่พิจารณาเอา ว่าปู่นาคว่าได้หลาย861พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระธุดงค์เอามาให้ปล่อย
ครับ
ไม่ใช่เลขปู่นาคนะ แต่ว่าเพิ่นให้ เครดิตปู่นาคเอามาปล่อย
ก็เลยขึ้นไว้นะปู่เนาะ
ก็เลยขึ้นไว้คันมันออก
ครับ
ก็สิยกให้เพิ่นแต่ว่าสิไปนำหาเพิ่นอยู่ไสบ่ทันรู้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นพระธุดงค์เด้
จ้ะ
อดีตพระลึกลับอีหลีพอธุดงค์มาแล้วก็ธุดงค์ไป นะพี่น้องเนาะ
เอาครับพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
อันนี้เท่านี้ให้พี่น้องป้องไปเบิ่งแต่
แต่ว่าวงกลมไว้เนี่ยปู่ว่า
ให้พี่น้องจำไว้ว่า
มักแล้วละ
เลข6กับ9มันเป็นตัวเดียวกัน ให้พิศลีกไว้ซ้ำนั้น
ครับ
มีอยู่สนั่นเลขผู้นัก เพราะว่าเห็นจะได้ขันมันปีนหัวลงมันก็จะเป็น9มันปีนหัวขึ้นมันก็จะเป็น
ครับ
6ให้พี่น้องป้องไปจำไว้ซ้ำนั้นนอกจากหันแล้วเลขผู้นาคไม่มีอะไรมากอันนี้กันนี่
หันขึ้นนี่คือกันครับปู่เนาะ
หันขึ้นเหนือกันให้จำไว้ว่า29 26เห็นว่างวดว่าหัน
ครับ
เห็นบ่น่ะเห็นบ่มันจะเป็นสั้นอันนี้คือกันนี่เลขเพิ่นให้มานี่ มันจะเป็นยงซี่เพราะฉะนั้นแหละพี่น้องป้องไปคือว่าเลขปู่นาคมีอยู่แค่นี้
ครับ
จบจากนี้แล้วคือแม่ตะเคียนตัวนั้นไม่มีโอกาสที่จะลงกระดาน เพราะว่าไปแล้วก็สิบอกพี่น้องป้องไปแล้วก็คำมันออกก็สิยกเครดิตให้เพิ่นผู้ลา
ครับ
ให้ทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นว่าปู่นาคจากสร้างวัดปู่นาคก็นำเงินไปส่วนหนึ่งบ่หลายดอกพี่น้องไปถวายถมดิน เด้อพี่น้องเด้อไปถวายถมดินที่พระราชตะ หรือว่าพระแอดเนี่ย เพิ่นบวชพรรษาแรกเพิ่นไปอยู่หันปู่นาคก็มีโอกาสได้ไปทำพิธีเลย
ครับ
อันนี้จากคนกี่เล็กกี่นังนี่บ่เป็นธรรมดากันนี่ก็ได้ <laughs> คือกันล่ะกับพระจีวินี่
เออ
ซีแอดคือกันซ้ำ
ครับ
นั่นน่ะบ่เป็นกันบ่เป็นธรรมดาคือกัน <coughs> สุดท้ายพอได้บวชว่าสิบวชนะอยู่ยาวเลยพี่น้อง
บุญบวชมาหลายแล้ว
อยู่ยาวเลยบุญบวชเพิ่นหลาย
ครับ
ไอ้เฮานั่งจมแวะแวะอยู่นี่อยากบวชก็บ่ได้บวชเพราะว่ากรรมหลาย กำลูกกำเมียกำลูกกำหลานกำพี่กำน้องต้องได้นั่งรับใส่สิแต่ว่าเฮาก็ยังดีใจอยู่เนาะ
ครับ
ว่าเฮายังใจเป็นเชื้อสายของพระพุทธเจ้าอย่างน้อยๆเราเป็นมนุษย์เฮายังได้ถือศีลห้าข้อเต็มตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อครบ10 นาทีไป
ครบแล้วครับ
ครบแล้วบ่คันครบแล้วสิยกป้ายเอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาแคปไปครับแคปไปพี่น้องนี่แหละครับ วันที่17กุมภาจะถึงอีกบ่กี่มื้อกี่วันนะครับพี่น้องก็ขอให้โชคดีนะครับเด้อ ชื่นชอบก็ไปหยิบไปครับลอตเตอรี่ผู้ก็หยิบไปแล้วอย่างละ30ใบครับ
คันออกเลขท้าย20หรือ40เนี่ยอยู่ในรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5นี่หน้าหลังยังก็สร้างกูน่าสิขึ้นไปในใจแล้ว
ครับ
<laughs> มึงต้องถือของ
ครับ
เลข 20นี่ปูลำไม่แก่กังเป่าหนูอยู่ในฝัน
กูแล้ว
เอา
หนู
งานอีกแล้ว
เอาขอให้สมหวังเด้อ
ปูหน้าปูหน้าคักคักเลยเมื่อแกงเป่าหนู
ครับผม ครับผม
ที่เอาสั้นไก่พี่น้องพ่วงไป
อยู่ในฝัน เลข 20
จงมีโชคมีชัยถูกหวยรวยเงินทองวันที่17เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2565ที่มาถึงนี้ให้พี่น้องพ่อไปโชคดีถูกรางวัลเบิดเปลือขน่อยเอาซะ
สาธุ